สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จากช่อง YouTube เรานะฮะเดี๋ยวมารีวิวนะครับเป็นฮอบังคับวิทยุนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นฮอสเกลนะครับในทรงลามารหัส V915A นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนมันก็เป็น V915 ธรรมดานะครับเป็นของ WL Toy ตอนนี้เป็น เปลี่ยนยี่ห้อแล้วนะครับ เปลี่ยน บริษัทแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของ XK นะครับ รีโมทก็จะเปลี่ยนใหม่ นะครับ อันนี้ก็เป็นฮอ สเกลนะครับ ซึ่งมีระบบล็อกความสูง ถ้าเป็นโฉมเวอร์ชั่นเก่ามันจะไม่มีล็อกความสูงนะครับ อันนี้มันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย นะครับ ระยะการบินก็ 8 นาทีนะครับ ถ้าเป็นคนเล่น ของเล่นเครื่องบินบังคับจะรู้อยู่แล้วนะครับ 8 นาทีก็คือมัน เป็นเวลาที่ นานพอสมควร นะครับ หลายคนก็อยากจะ บินแบบนานๆอย่างเดียวเลยบินเป็นชั่วโมงเงี้ย แต่ไม่คำนึงถึงว่าถ้า เวลามันบินนานๆอ่ะมันร้อนมันเกิดความเสียหายนะครับ ก็ บินเพื่อความสวยงามบินสนุกนะครับ แบตหมดเราก็พักชาร์จแบตค่อยบินใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปบินนานขนาดนั้นนะครับ เพียงแค่ระยะ 8 นาทีเนี่ยถ้าคุณบินโดยที่คุณไม่ตกเลยถือว่าคุณเก่งที่สุดแล้วนะครับ ถ้าจะบินได้เป็นชั่วโมงคุณคิดดูว่าคุณต้องตกกี่รอบ นะครับ พังก่อนนะครับผมพังก่อนที่จะบินเป็น ครับกล่องอะไรก็อัปเกรดใหม่นะครับ เปลี่ยนรูปแบบใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามา แกะกล่องดูกันนะครับ อันนี้มันจะดูชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับ ดูมืดๆนะครับ เพราะว่าฝนตก วันนี้ก็เลยรีบมารีวิวนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา นะครับอันนี้จะเป็นกล่อง จะมีคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะ รีโมทคอนโทรลนะครับ stick มันจะอยู่กึ่งกลางนะครับ เพราะว่าเป็นตัวล็อกความสูง ใช้ถ่าน 6 ก้อนนะครับ นี่ ครับ ตัวฮอ เป็นสีแดงสดใส ครับเป็น4 channel นะฮะ ดูนะครับก็จะเห็นพวกท่อเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เป็นสเกล นะครับก็สมจริงนะครับ สมกับเป็นลามานะครับ มันจะไอฮอสไตล์แบบนี้จะอยู่ในแถวประเทศพวกสวิตนะครับเขาจะใช้กัน พวกที่เป็นฮอแมงปออย่างเงี้ยนะครับจะบินตามภูเขาหิมะอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบพัดสำรองใบพัดหลักสายชาร์จ USB นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นแบบชาร์จไฟบ้านนะครับซึ่งเวลาออกนอกสถานที่แล้วมันยาก อันนี้เราพกไปเล่นได้นะครับเราสามารถชาร์จกับ power bank หรือรถยนต์ก็ได้ที่มี USB นะครับ แบตติดตั้งอยู่ในตัวนะครับ ก็เป็น 7.4 โวลต์นะครับ 850 มิลลิแอมป์ นะครับอยู่ในลำตัว แบตสำรองเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับแต่ว่า ในการที่จะแกะแบตตัวเนี้ยถอดเข้าถอดออกเนี่ย มันแกะยากนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ คือแบตเสียก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ เวลาชาร์จมันต้องชาร์จกับตัวนะครับแกะเข้าแกะออกเนี่ยแกะยากมากนะครับ เป็น4 Channel นะฮะ ควบคุมด้วย servo นะครับมี swash plate มี balance นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบการบินกัน นะครับ เริ่มแรกนะครับเปิดสวิตช์นะครับตรงนี้ ปึ๊บ เราจะเห็นไฟตรงท่อเนี่ยนะครับมันจะเป็นสีแดงกระพริบกระพริบ ก็คือสถานะ on พร้อมทำงาน จากนั้นเปิดรีโมทครับ โยกคันเร่งขึ้นแล้วลงหนึ่งครั้ง มันจะจับสัญญาณ จากนั้นลองโยก stick ข้างขวาดูนะครับนี่นะครับ servo จะทำงานแบบนี้นะฮะ ลองเร่งคันเร่งดูนะคันเร่งก็จะ เร่งไม่ได้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นตัวเก่า เรากดเชื่อมต่อเราเร่งคันเร่งมันจะทำงานเลยอันนี้จะทำงานได้เฉพาะแค่ ควบคุมที่ใบพัดนะครับควบคุมแค่ servo ในการเริ่มเล่นนะครับก็คือต้องกด take off นะฮะ กด take off คือตัวนี้นะครับเห็นไหม take off ก็คือกดหนึ่งทีมันจะสตาร์ทมอเตอร์นะครับ แล้วก็เวลาจะลงก็กดตัวนี้มันก็จะ landing ลงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกโหมดหนึ่ง อันนี้จะมี LS นะครับก็คือ low low S ก็คือ sport นะครับ ก็คือจะเพิ่มช้าเร็วได้2 step นะครับปุ่มนี้ก็ไม่ได้ใช้ ปุ่มนี้จะเป็นรองรับของรุ่นอื่นนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะใช้แค่2ปุ่มโอเคนะครับผมจะกด start นะฮะ นี่นะครับกดปุ๊บมันก็จะลอยขึ้นเลย ประมาณหัวเข่านะครับ ถือว่าการบินเนี่ย สุดยอดนะครับนิ่งสวย ระยะการควบคุมนะครับก็150 เมตรนะครับ ก็อยู่ในระดับสายตา นะครับ หมุนตัว นะครับ ซ้าย ขวาซ้ายขวา นะครับหมุนรอบก็ได้นะครับ เดินหน้า ถอยหลัง เอียงซ้ายนะครับ เอียงขวา ได้หมด นะครับเดินทางเดี๋ยวปึ๊บ เดินหน้าเลี้ยวโค้งกลับมานะ เลี้ยวโค้งบน นะครับได้ นะครับการบินก็สมจริงครับอันนี้ก็สูงประมาณ20 เมตร ก็บินในระดับนี้มันโอเคแล้วนะครับอย่าไปบินสูงนะครับ บินแค่พอประมาณเพราะว่ายิ่งสูงเวลาตกมันก็ยิ่งกระแทกแรงนะครับมันก็เสียหายนะครับ สวยนะฮะ